ก็เป็นงานล้อมย้าย ต้นมะม่วงนะครับ <laughs> อันนี้มันอยู่ผิดแถวผิดแนวนะครับ ก็คือ เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะสำหรับ คนที่ปลูกพืชสวนหรือพืชยืนต้นนะครับ ก็ควรจะต้องมีการวางแปลนสวนให้ดีก่อนนะครับ เพื่อทำให้ง่ายต่อการจัดการในอนาคต อันนี้คือเรา เป็นสวนเก่าแล้วเราก็มาปรับปรุงนะครับ ก็ต้องมีการล้อมย้าย ต้นที่มันไม่ควรอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะก็ต้องย้ายออกนะครับ มีอยู่สามต้นมะม่วงนะฮะนั่นก็ ล้อมอยู่นะครับ อันนี้เป็นสวนมะพร้าวกะทิเพาะเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ ต้องย้ายออกไปนะครับ อันนี้ครับการย้ายมะม่วงก็คือเราก็ขุดดินล้อมไปแล้วนะครับ ขุดดินออกไปแล้วก็จะเหลือรากรากใหญ่ๆไว้ฮะ ไว้ยึดไว้ก่อนครับ ก่อนที่เราจะตัดย้ายนะเราก็จะเอาใช้เลื่อยมาตัดพวกนี้ครับ ตัดรากใหญ่ๆให้ออกครับ อันนี้ข้างล่างแล้วเราก็จะ เห็นไหมรอยเลยครับ เราเก็บรากไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งกิ่งก่อน เอากิ่งเอาใบออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะ ลดการคายน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใบทั้งใบเยอะๆอย่างเงี้ยโอกาสตายก็จะสูงครับ เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งออกก่อนครับ นี่เดี๋ยวก็ถ้าเกิดเราจะ ล้อมเราไปปลูกเลยเนี่ยก็ ไม่ต้องทำอะไรมากก็ตัดรากออกนะครับเรายกไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะ ป้องกันตุ้มดินไม่ให้ตุ้มดินมันแตกก็คือหาพวกผ้ากระสอบครับมาล้อมพันทับไว้แล้วทำให้มันตึงครับ มันก็จะตุ้มดินก็จะไม่แตกนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็จะเก็บไว้ได้นานนะสมมติเราที่ดินที่เราจะไปปลูกยังไม่พร้อมเนี่ย ตุ้มดินเราก็จะ เก็บ สามารถปลูกในตุ้มดินไปก่อนได้ ครับผม โอเคครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ